สวัสดีค่ะพี่เป้ค่ะ ในที่สุดนะคะพี่เป้ก็ได้ของพรีเมียมนะคะ ที่แลกกับเซเว่นไว้แล้ว นี่เลยชวบ นี่นะคะหมอนอิงดุ๊กดิ๊กใบใหญ่มากๆเลยค่ะ ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะพี่เป้นะคะ ใช้เหรียญ All Member นะคะแลกมาที่เซเว่นทั้งหมด 299 เหรียญค่ะ แล้วก็บวกเงินสดอีก 1 บาทนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะรู้นะคะว่าทำยังไงถึงจะได้เหรียญ เยอะพอที่จะเอาไปแลกขนาดนี้นะคะ ก็ตามเข้าไปดูคลิปเก่าๆพี่เป้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้แถวนี้นะคะ ก็จะมีไขข้อข้องใจนะคะ เกี่ยวกับเหรียญ All Member แชร์ประสบการณ์เล่นเกม 7 Fun Shop นะคะ ให้ติด top 100นะคะ ติด 1 ใน 100เนี่ย เขาจะแจก100เหรียญด้วยกันเลย อยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะติด top 100นะคะ ก็ตามเข้าไปดูที่คลิปได้เลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เรามาแกะดูหมอนอิงดุ๊กดิ๊กกันดีกว่าค่ะ ว่ามันจะน่ารักขนาดไหน ว้าว ว้าว นุ่มมาก ใหญ่มากอุ้ยสวยอ่ะ ด้านบนจะเป็นแบบตรงสีดำนะ จะเป็นเชิงกำมะหยี่นิดๆนะ ขนสั้นๆเตียนๆเล็กๆนะคะเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนด้านล่างสีแดงจะเป็นขน เหมือนขนตุ๊กตาค่ะ ปุยๆหน่อยนะ นี่เหมือนขนยาวๆนิดนึงนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบ เป็นรอยปักนะคะ เป็นลายปักมานะ มิกกี้เมาส์นะคะ นี่ ดิสนีย์โลโก้ก็เป็นโลโก้ปักเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเป็นโลโก้มินนี่นะคะ เป็นปักเหมือนกัน ส่วนผ้าสีดำก็คือเหมือนกันเลย สีแดงก็เหมือนกัน แล้วก็นี่ค่ะ ลูกเล่นของเขานะคะ เขาว่าดึงหางแล้วขามันจะขยับได้ ไหนลองดู ดึงยังไงอะยังไงอะ ดึงหางขาขยับ อ๋อ บีบมั้ง น่าจะบีบนะ บีบนะคะ บีบตูด บีบหางนี้ นึกว่าดึงหางตรงนี้ เป็นตรงนี้แทนนะคะ นี่ นี่
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
บีบเล่นสนุกเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ข้างเดียวใช่ปะ เดี๋ยวบีบอีกตุด อ๋อ มี2ตำแหน่งนี่ ด้านล่างก็จะขาหนึ่ง นี่ แล้วขยับตำแหน่งมาด้านบน ก็จะเป็นอีกขาหนึ่ง ไหนวะ นี่ แต่ถ้าเราบีบพร้อมๆกันอย่างนี้ มันก็จะขยับทั้งคู่เลยนะ นี่ประมาณนี้นะคะ เป็นลูกเล่นของเขานะคะ แต่หมอนนุ่มมากเลยอะ เนี่ย ประมาณว่าไม่ได้แค่อิง เป็นหมอนอิงใหญ่ๆเฉยๆนะ เอามาหนุนก็ได้นะ เพราะว่ามันอันใหญ่มากเลยจริงๆ นี่ นุ่มนิ่มมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองบีบอย่างนี้ให้ดูนะคะ ว่ามันแบบ หนานุ่มขนาดไหนนี่เห็นไหม นี่นะคะ หนานุ่มนะ ไม่ได้แบบว่าฟีบ ฟีบแบบข้างในฟีบฟีบอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ หนานุ่มมาก จะเอาไปวางที่เบาะรถก็ได้ เป็นหมอนอิงตรงโซฟาก็ได้ หรือว่าเอามาเป็นหมอนหนุนอะไรอย่างงี้ ก็ได้สบายมากเลยนะคะ สรุปอันนี้พี่เป้ปลื้มมากเลยนะคะ ดีใจมากที่แลกเข้ามานะคะ ถ้ายังไงใครอยากจะได้เจ้าหมอนอิงดุ๊กดิ๊กนี้นะคะ ก็รีบสะสมเหรียญ All Member กันไว้นะคะ เพราะหมดเขตแรกนะคะ ถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2563 นี้ค่ะ ถ้าไงเข้าไปดูเทคนิคนะคะ ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเหรียญ All Member แล้วก็การเล่นเกม 7 Fun Shop ยังไงนะคะ ให้ติดท็อป100ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เหรียญมาเยอะๆไวๆนะคะ พี่เป้ใส่ลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนี้อีกทีนะคะคลิปนี้พี่เป้ขอตัวไปฟินกับหมอนอิงดุ๊กดิ๊กนี่ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time.